สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่เพชรครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราทำหมู
อ่ะ Y
นะ อ่าหมูซอสเชอรี่เชอรี่บรันดีไปแล้ววันนี้เรามาทำไก่ไก่ซอสสเต๊ะทับทิม
อ่ะ โอ้ไฮโซ
อ่าง่ายมากเลยพี่เรามีไก่ใช่ไหมฮะไก่นี่นะฮะเป็นไก่สดสะอาดนะครับผมถูกหลักอนามัยนะฮะแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเขาเนี่ยได้ผ่านการบรรจุนะครับผมจากโรงงานที่สะอาดและได้มาตรฐานโลก
ยังไงครับ โอ้นะครับ
ฮะก็คือ
ได้ไก่สดๆสะอาดมาปั๊บเราลากลงไปกินในน้ำกัน
ปั๊บเรา พี่เพชรก็หั่นได้เลยเพราะเดี๋ยวเราจะมาเสียบไม้ให้เหมือนสเต๊ะ
ครับเอาหั่นแบบไหนครับ
ผมชอบจังเลยฮะ พี่เพชรมาบ่อยๆนะ
อืมออกแนวแบบว่าว่างงานอย่างนี้
<laughs> ก็มีกระเทียมนิดหน่อย โอเค
อ่ะต้องหมักก่อนไหม
เออมาก่อนมาก่อนง่ายมากก็คือเกลือ
พริกไทยดำครับ
ครับผม แล้วก็
ผงปาปริก้าครับครับ
ใช่แล้วก็
ผงขมิ้น
นะฮะ กระเทียมนะฮะ
กระเทียมครับ
ก็ลงไปครับหมักเลยครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ก็นวดเข้าไปนะฮะก็จะได้นิ่มด้วย
อ่า
ไก่ก็จะบอกโอ้สบายจังเลย
เสียบโดนนิ้ว
จะ
อ๋อยัง
ยัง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  พี่เพชรนี่ได้พวกสูตรอาหารหรือว่าได้การชอบทำอาหารเนี่ยมาจากไหนฮะ
แม่ครัวที่บ้านครับ เพราะว่าเวลาสั่งกับข้าวที่บ้านเขาไม่ยอมทำให้ฮะ
ไม่ใช่ อย่างนั้น
ก็เลยต้องทำกินเองครับแม่ก็ก็สอนพยายามสอนให้ทำบอกว่าเออเป็นผู้ชายบางทีเราก็ต้องแบบว่าดูแลเรื่องครัวบ้างอย่างนี้
อ๋อครับ ครับ ครับผมโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเอาไก่ของเราเนี่ยชโลมด้วยน้ำมันนิดๆ
อ่ะ
เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปลงกระทะของเรานะฮะ และนี่ก็คือ เตาย่างของเราเขาเรียกว่าอะไรกระทะกระทะกระทะแบนกระทะแบบนะฮะ
อ่ะ กระทะแบน แบนมากแต่ถ้าที่บ้านไม่มีกระทะแบนแบบนี้นะครับใช้พวกฝาหม้อข้าวก็ได้นะมาวางนะ
<laughs> ช่วงรอกระทะร้อนเดี๋ยวผมจะทำน้ำจิ้มแถวนี้เลยดีกว่า
อ่ะโอเค
นะฮะ น้ำจิ้มของเราง่ายมากครับ
ครับ
เอาแบบตัดขั้นตอนเลยเรามี เนยถั่ว
อ่ะ
เอาแบบมีเม็ดถั่วด้วย
อืม
นะฮะน้ำส้มสายชูไวน์ขาว ใส่ลงไปหน่อยปั๊บน้ำเชื่อมทับทิมใส่ลงไป
อืม มันจะได้เปรี้ยวๆหวานๆนิดนึง
yes sir เสร็จพริกป่นครับโอเคประมาณนี้น้ำมันมะกอก
อ่า
ก็ใส่ลงไปหน่อย ปึ๊บ
เครื่องปรุงส่วนใหญ่นี่แล้วแต่ชอบใช่ไหมถ้าชอบเผ็ดก็พริกเยอะ
พริกเยอะใช่
อ่าชอบหวานหน่อยก็น้ำทับทิมเยอะหน่อย
ใช่แล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้
อืม
เอาล่ะตอนนี้เราก็จะทำการ วางเจ้าไก่ของเรานะฮะ
สีสันดูดีเชียว ง่ายมาก
ไก่สุกแล้วนะฮะ
ครับ
เราก็ปิดไฟได้ป้าบ
อ่า
ส่วนเจ้าซอสนี่เดี๋ยวเราจะทา
อ๋อ ต้องใช้ทาเขาด้วย
บางๆตอนจบ ทาตอนจบ แล้วก็กินทั้งที่แบบว่ามันเป็นเนื้อหนาหน่อยนี่ก็คือมันก็เป็นเมนูแบบปาร์ตี้ปีใหม่อะไรประมาณนั้น
อืม อืม เยี่ยมฮะ
นะฮะปั๊บเข้าให้วับ
โอ้โห ที่สุด ดูหน้าตา
ลองดู เป็นไงพี่
อืม
ถึงไหม
ไก่นิ่ม แล้ว ไอ้ซอสที่ทาเนี่ย ได้เลยอ่ะ มันมันเผ็ดเผ็ด
อือฮึ แล้วหวานกลิ่นทับทิมก็ออกมา
อืม อืม อืม
หอมๆอีกแบบหนึ่งนะครับ เอาล่ะวันนี้นะฮะไหนๆก็ปีใหม่แล้วนะครับผมเราก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆอยากจะมอบให้ทางพี่เพชรนะครับ
ครับ โอ้โห
อาทางแบรนด์นะครับผมก็อยากจะมอบกระเช้านี้ให้กับพี่เพชรนะครับก็ถือซะว่าเป็นปีใหม่นะฮะก็เป็นจุดเริ่มต้นของการมอบความสุข
ข่อบคุณครับ
อย่างที่ไม่ต้องมีการสิ้นสุด
อ่ะ
และแบรนด์ทุกกระเช้านะครับก็จะช่วยสมทบทุนในการสร้างโรงงานทำขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีด้วยครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแหม
เป็นไงพี่ใช้ได้ไหม
อร่อยมาก อร่อยมาก
ไว้ว่างมาใหม่นะผมชอบอ่ะทำเข้าครัวพี่สนุกดี
ยินดีเลย <laughs>
นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เพชรมากนะครับขอบคุณครับแล้วก็แน่นอนที่สุดฮะครัวสวยๆจากบุญถาวรเจอกันอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับชาคิดครับ สวัสดีครับ
สนใจสูตรอาหารในรายการ ติดต่อมาได้ที่ Facebook ครัวแล้วแต่คริตหรือตามที่อยู่ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ นี่คือส่วนผสมและเครื่องปรุงต่างๆของเมนูสัปดาห์หน้า กุ้ง น้ำมันมะกอก กระเทียมใหญ่ ผักชี เกลือ พริกไทยดำ ผงปาปริก้า